誰も崩せない築き上げたバリケード固く閉ざしてたはずだったのにどうして。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution วันนี้อาจจะมาแปลกสักหน่อยเพราะว่าช่องเราทำอนิเมะเรื่องอื่นนอกจากเด็ดอะไรสำหรับเรื่องที่ผมหยิบมาทำในคลิปนี้ก็คือ Hello World เธอ ฉัน โลก เรา โดยจะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดทุกภาค และเรียงไทม์ไลน์ให้ทุกคนเข้าใจ คลิปอาจจะไม่ได้สรุปละเอียดมากนัก แต่จะเอาประเด็นสำคัญของในเรื่อง มาสรุปให้เข้าใจเท่านั้นเองครับ โดยจะเรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ภาค Hello World Hello World Another World Hello World IF โดยผมจะแนะนำตัวละครหลักก่อนที่ผมจะสรุปให้ฟัง เพื่อที่ทุกคนจะไม่งงกับการเรียกของผมนั่นเองนะครับ เริ่มจากคาตานากินาโอมิวัยเด็ก อิจิเกียวรูริวัยเด็ก คาเนโนะโคจิมิซึสึวัยเด็ก คาตานากินาโอมิวัยผู้ใหญ่ อิจิเกียวรูริวัยผู้ใหญ่ คาเนโนะโคจิมิซึสึวัยผู้ใหญ่ เมื่อทุกคนรู้จักชื่อและหน้าตาตัวละครกันหมดแล้ว ผมก็จะเริ่มเรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนั่นเองนะครับ เอาล่ะ งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย ในปี 2027 คาตานากิ นาโอมิได้คบกับอิจิเกียวรูริในวันนั้น ทั้งสองคนได้เป็นแฟนกันและออกเดทกันที่เทศกาลดอกไม้ไฟ แต่จู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าลงมาที่ตัวของนาโอมิ จนอยู่ในสภาพสมองตาย เทคโนโลยีในสมัยนั้นไม่สามารถช่วยนาโอมิให้ฟื้นจากอาการสมองตายได้ รูริกับมิซึสึจึงตั้งใจเรียน และเป็นนักวิจัยค้นคว้าหาทางเพื่อช่วยนาโอมิ จนลากยาวมาถึงปี 2047 ในที่สุดก็พบทางที่จะช่วยนาโอมิจากอาการสมองตายได้แล้ว โดยใช้อันทาร่า อันทาร่าคืออะไร อันทาร่าคือเทคโนโลยีที่จะบันทึกข้อมูลแผนผังเมืองหรือมนุษย์ในตอนนั้นเอาไว้ และสามารถฉายให้ดูใหม่ได้เหมือนกับภาพโฮโลแกรม แถมยังย้อนภาพแผนผังเมืองที่ถูกบันทึกเอาไว้ในอดีตได้ด้วย เป็นระบบที่ทันสมัยเอามากๆ เป็นโลกข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัดที่ถูกบันทึกเอาไว้ในควอนตัมอันทาร่า แต่ไม่ว่าจะทำยังไง จิตของนาโอมิก็ไม่ฟื้นคืนกลับมาในโลกของอันทาร่าหรือ Another World ของนาโอมิ เขาได้คิดว่าคนที่โดนฟ้าผ่าก็คืออิจิเกียวรูริทำให้จิตของเขานั้นไม่เชื่อมกับร่างกายของตัวเองสักที เขาพยายามเรียนอย่างหนักในโลกของอันทาร่าหรือ Another World เพื่อช่วยรูริอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อให้คนรักของเขามีความสุขอีกครั้ง แล้วตื่นขึ้นมาถึงแม้ตัวเองจะไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไร เพื่อนำรูริกลับคืนมาให้ได้ ไม่ว่าต้องใช้วิธีการอะไร เขาก็จะทำถึงแม้ตัวเองจะเป็นตัวร้ายก็ตาม เขาได้ทำการล็อกอินเข้าไปในโลกของข้อมูลอันทาร่า ที่เป็นข้อมูลในโลกอดีต 10 ปีก่อน ช่วงที่เขายังไม่ได้คบกับอิจิเกียวรูรินั่นเอง พยายามเข้าไปหลายต่อหลายครั้ง ล้มเหลวไปมากกว่า 300 ครั้ง จนสามารถเข้าไปได้ ทางโลกภายนอกในปี 2047 ก็เห็นการกระทำของนาโอมิทั้งหมด เลยจะทำการเข้าไปช่วยนาโอมิ เพราะคิดว่าถ้าทำแบบนั้น อาจจะทำให้นาโอมิฟื้นขึ้นมาก็เป็นได้ คาเนโนะโคจิ มิซึสึวัยผู้ใหญ่ ก็ใช้เทคโนโลยีไดเข้าไปในโลกของอันทาร่าเช่นเดียวกันกับนาโอมิ แต่เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยกว่านาโอมิหลายปี โดยไดเข้าไปในช่วงปี 2027 โดยมิซึสึได้เข้าไปถึงโลกนั้นก่อนนาโอมิ 2 เดือน โดยร่างที่ใช้ในโลกนั้นก็คือ ลูกสุนัขจิ้งจอก โดยได้ไปหามิซึสึในวัยเด็ก และจำแลงกายกลับมาเป็นร่างตัวเองตามปกติในชุดกราวของนักวิทยาศาสตร์ เธอบอกว่าเธอมาจากอนาคต เธอย้อนเวลามาที่นี่เพื่อช่วยคนสำคัญ2คนนั่นก็คือคาตานากินาโอมิกับอิจิเกียวรูริ สุดท้ายแล้วทั้งสองคนจะเป็นคนรักกัน แต่เมื่อทั้งสองคนได้คบกัน อิจิเกียวรูริก็จะประสบอุบัติเหตุ ตอนแรกมิซึสึคิดว่าเธออาจจะได้ภารกิจช่วยเหลือลูริเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ หน้าที่ช่วยเหลือลูรินั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนาโอมิจากอนาคตที่จะเข้ามาในโลกแห่งนี้ เช่นเดียวกันกับมิซึสึวัยผู้ใหญ่นั่นเอง ส่วนพวกเราแค่คอยช่วยอยู่ห่างๆ และงานสำคัญที่มิซึสึได้รับมอบหมายมาจากมิซึสึวัยผู้ใหญ่ก็คือ การกำจัดร่างเงามายาที่นาโอมิวัยผู้ใหญ่ทำการไดเข้ามาอย่างผิดพลาดหลายต่อหลายครั้ง มิซึสึวัยผู้ใหญ่ได้มอบหน้ากากจิ้งจอกให้กับมิซึสึในวัยเด็ก มิซึสึก็ทำการใส่หน้ากากจิ้งจอกสีขาว เมื่อสวมเข้าไปก็ทำการแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์และออกไปกำจัดเงามายาของนาโอมิหลายต่อหลายตน โดยใช้ลูกน้องอย่างเจ้าหน้ากากจิ้งจอกจำนวนมาก ค่อยๆจัดการไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวนาโอมิจากอนาคตจะมายังยุคนี้ ระหว่างนั้นก็คอยดูความสัมพันธ์ของนาโอมิกับลูริ แต่ทั้งสองคนก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลย เรียกว่าไม่เคยคุยกันเลยจะถูกกว่า มิซึสึที่เฝ้ามองทั้งสองคนอยู่ทุกๆวัน แล้วออกไปกำจัดเงามายาอยู่ตลอดจนแทบไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวไปเที่ยวกับเพื่อน หรือเข้าชมรมเลย จนเวลาผ่านไป 2 เดือน นาโอมิวัยผู้ใหญ่ก็มาถึงยุคนี้ และมาช่วยนาโอมิในยุคปี 2027 ด้วยบันทึกลับสุดยอดของเขาที่จดเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ เขาได้คบกับลูริได้อย่างไรนั้น ได้ถ่ายทอดให้กับนาโอมิในวัยเด็กได้ฟัง เพื่อที่เขาในตอนนี้จะต้องจีบลูริจนเป็นแฟนให้ได้ และช่วยเธอจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่กำลังจะมาถึง โดยนาโอมิในวัยเด็กได้กู้ตีทรายถุงมือที่สามารถใช้พลังได้เพียงนึกคิด ให้อารมณ์เหมือนกับหน้ากากจิ้งจอกของมิซึสึแต่เทคโนโลยีต่ำกว่า เขาได้ฝึกใช้พลังอยู่ทุกๆวัน เพื่อที่จะได้พลังมาช่วยลูริให้ได้ ไม่ว่าตัวเองจะเหนื่อยจะเป็นจะตายแค่ไหน เขาก็จะไม่ยอมแพ้ โดยมิซึสึก็จะใส่หน้ากากจิ้งจอกเข้ามาแอบดูเขาฝึกทุกๆเช้า ดูนาโอมิตลอดเวลา เป็นห่วงเขาอยู่ตลอด เป็นห่วงเขาว่าจะทำสำเร็จไหม ทำไมตัวเขาจากอนาคตถึงไม่อ่อนโยนเลย ต่างจากนาโอมิในตอนนี้ แต่เวลาก็ได้ผ่านไป นาโอมิกับลูริก็ยังไม่ค่อยสนิทกันมากทำให้มิตสึในวัยเด็กเข้ามาแทรกแซงและหาทางให้ทั้งสองคนสนิทกันไวขึ้น แล้วแผนนี้ก็ได้ผลโดยไม่มีการขัดขวางแผนการของนาโอมิวัยผู้ใหญ่ด้วย มาถึงงานหนังสือมือสอง พวกรูริกับนาโอมิก็รวบรวมหนังสือเก่าจากบ้านของรูริเพื่อเอาไปขายในงานหนังสือ โดยมีมิซึสึและเพื่อนคนอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือเพื่อเตรียมวางขาย แต่วันต่อมาหนังสือก็โดนไฟไหม้จนหมด เหตุเพราะว่าธงไปโดนความร้อนจากหลอดไฟจนเกิดเปลวเพลิง นาโอมิที่เห็นรูริเศร้าเลยไม่ยอมแพ้ แล้วใช้พลังของกูดดีไซน์สร้างหนังสือที่โดนเผากลับคืนมา ถึงจะเป็นการกระทำที่ไม่ได้อยู่ในบันทึกอนาคตของนาโอมิวัยผู้ใหญ่ แต่เขาเองก็ทนดูตัวเองในวัยเด็กไม่ได้เหมือนกัน เขาเลยช่วยนาโอมิในวัยเด็กสร้างหนังสือกลับคืนมา ในระหว่างที่สร้างมิซึสึก็แอบดูเขาตั้งแต่กลางดึกยันเช้าเลย นาโอมิมีความพยายามเป็นอย่างมาก จนทำให้ใจของมิซึสึเริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา แต่เธอก็พยายามไม่ใส่ใจมัน พอถึงตอนเช้านาโอมิก็เอาหนังสือมาให้ลูรีที่ห้องสมุด และหมดสติไปพร้อมกับความง่วง งานหนังสือดำเนินต่อไปได้ โดยจัดเป็นธีมคอสเพย์เพื่อเรียกลูกค้า หนังสือขายจนหมด ลูริได้เดินมาหานาโอมิที่หลับอยู่ ตอนนี้เขาก็เหมือนจะลืมตาตื่นแล้ว สถานการณ์อาจจะเป็นใจแล้วก็ได้ ตอนนี้ลูริมีความรักต่อนาโอมิเต็มเปี่ยม ทำให้นาโอมิตัดสินใจขอลูริคบ ซึ่งลูริก็ตอบตกลง ดีใจจัง ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้คบกันแล้ว แต่ในใจของมิซึสึที่แอบดูอยู่กลับเจ็บปวด น้ำตาของเธอไหลออกมาไม่หยุด เราควรจะดีใจสิ ที่ช่วยพวกเขาคบกันได้ ความรู้สึกนี้มัน หรือว่าเราจะชอบคาทานากินาโอมิคุงซะแล้วนะ จากนั้นมิซึสึก็ไม่เข้าหาทั้งสองคนอีกเลย เพราะไม่สามารถมองหน้าทั้งสองคนต่อได้ อิจฉาลูริ เกลียดลูริ และรักนาโอมิ ในใจมีแต่ความรู้สึกแบบนั้น จนวันนี้มาถึงวันที่ลูริโดนฟ้าผ่า มิซึสึวัยผู้ใหญ่ที่แปลงร่างเป็นจิ้งจอกพร้อมแล้ว เลยบอกให้มิซึสึในวัยเด็กรีบใส่หน้ากาก และเดินทางไปยังสถานที่จัดงานดอกไม้ไฟ ทั้งคู่มาดักรออยู่ตรงพุ่มไม้ และทางนาโอมิทั้งสองคนก็ร่วมมือกัน โดยไม่นัดลูริไปงานดอกไม้ไฟ เพื่อไม่ให้เธอโดนฟ้าผ่า ถ้าทำแบบนั้นระบบซ่อมแซมตัวเองต้องทำงานแน่ และพยายามจะพาลูริเพื่อไปจุดที่โดนฟ้าผ่าตามข้อมูลที่ถูกบันทึกเอาไว้ในอันทาร่า มีฝูงหน้ากากจิ้งจอกกำลังบุกไปหาลูริ นาโอมิได้ใช้พลังของถุงมือกูดดีไซน์สร้างหนังสือ และโจมตีพวกฝูงจิ้งจอก แต่จำนวนมีมากเกินไปทำให้ลูริโดนจับตัวไปได้ และถูกว้ามาตรงใจกลางสะพานของแม่น้ำอุจิ นาโอมิรีบวิ่งไปช่วยสุดชีวิต และใช้พลังถุงมือสร้างหลุมดำขนาดใหญ่เอาไว้ และหยุดเหตุการณ์ฟ้าผ่าได้สำเร็จ นาโอมิได้เข้าไปกอดลูริ ทางลูริก็รับกอดเช่นกัน ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังมีความรักที่พุ่งเกินหลอดความรักไปแล้ว ก็มีกรงขังปริศนาเข้ามาจับตัวลูริเอาไว้ นี่เป็นแผนการของนาโอมิในวัยผู้ใหญ่ที่จะเอาข้อมูลของลูริที่หลงรักนาโอมิในตอนนี้ เอาไปใส่ยังร่างของลูริในอีก10 ปีข้างหน้า เพื่อให้ฟื้นขึ้นมาจากอาการสมองตาย ลูริได้ถูกนำร่างลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และกำลังจะหายไปในออโรราสีแดง นาโอมิตะโกนทั้งที่ทำอะไรไม่ได้แต่มิสึสึวัยผู้ใหญ่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่าเธอเองก็วนลูปช่วยเหลือนาโอมิมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างจากเดิมเลยมิสึสึในวัยเด็กทนดูต่อไปไม่ไหวเลยกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าสุดแรงจนไปแตะกรงนกเอาไว้ได้แต่ก็ร่วงลงมาบนพื้นอยู่ดีเธอไม่อาจจะช่วยทั้งสองคนได้อีกแล้วแต่อีกความรู้สึกหนึ่งมันก็ดีแล้วเหมือนกันที่ศัตรูหัวใจของเธอโดนพาตัวไปแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้เธอจากไปเลยต่อจากนี้ไปจะเป็นฉากจบคนละแบบแล้วนะครับโดยจะเริ่มจากตอนจบของ Hello World ปกติกันก่อนโดย route นี้ฉากจะตรงกับฉบับอนิเมะเลยนะครับถ้าใครยังไม่อยากจะฟัง route นี้ก็ข้ามไปตรงฉากจบของ IF ได้เลยนะครับผมโดย route นี้มิสึสึในอดีตจะไม่ได้เข้าไปช่วยนาโอมิที่โลกนั้นด้วยแต่ลูริจะได้เข้ามาเป็นอีกาสามขาและแปลงร่างเป็นถุงมือกูดดีไซน์ให้กับนาโอมิและเป็นเทคโนโลยีที่เหนือกว่ากูดดีไซน์ปกติที่นาโอมิในอนาคตให้กับนาโอมิในวัยเด็กด้วยและพานาโอมิข้ามไปยังโลกของอันทาร่า Another World ได้สำเร็จในโลกของ Another World นั้นเป็นโลกที่คาตานากินาโอมิอีก10 ปีข้างหน้าคิดว่าเป็นโลกจริงแต่จริงๆแล้วเป็นโลกที่ตัวเองสร้างขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจและคิดว่าลูริโดนฟ้าผ่าตอนนี้จิตของลูริ10 ปีก่อนกับปัจจุบันได้รวมกันเป็นหนึ่งและทำให้เธอลืมตาตื่นขึ้นมาจากอาการสมองตายแต่ระบบซ่อมแซมได้ข้ามมายังโลกนี้ด้วยเพื่อนำตัวลูริกลับไปแต่ตอนนี้ลูริดันรวมร่างกับลูริในโลกนี้ไปแล้วทำให้ระบบซ่อมแซมจะทำการลบเธอทิ้งเจ้าหน้ากากจิ้งจอกได้บุกเข้ามาบีบคอลูริจนหายใจไม่ออกแต่เธอก็ถูกช่วยเอาไว้ได้โดยนาโอมิในวัยเด็กก่อนที่เขาจะจากไปเขาก็ได้ซัดหน้าตัวเองในวัยผู้ใหญ่จนล้มลงเพื่อเอาคืนและพาลูริหนีไปเขาใช้จักรยานที่สร้างโดยกูดดีไซน์และปั่นหนีพวกหน้ากากจิ้งจอกอย่างเอาเป็นเอาตายในขณะเดียวกันนาโอมิวัยผู้ใหญ่ที่ทำใจได้แล้วก็เลยขับรถและเข้าไปช่วยนาโอมิในวัยเด็กและจุดที่ทั้ง3คนมุ่งหน้าไปก็คือสถานีโตเกียวโดยจะสร้างเป็นอุโมงค์ขั้นบันไดสำหรับส่งตัวลูริกลับไปยังโลกเดิมหลังจากที่ส่งตัวลูริกลับไปยังโลกเดิมได้อย่างปลอดภัยเจ้าหน้ากากจิ้งจอกตัวใหญ่ยักษ์ก็เข้ามาโจมตีอุโมงค์ขั้นบันไดสำหรับกลับโลกเดิมจนพังการจะสร้างใหม่ต้องใช้เวลาและสถานการณ์ตอนนี้ก็เข้าตาจนอย่างสุดๆเจ้าหน้ากากจิ้งจอกที่รวมร่างกันเป็นเจ้าตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้ก็ได้โจมตีลงมาแต่นาโอมิก็รับการโจมตีนั้นเอาไว้ด้วยกูดดีไซน์จนถึงขีดจำกัดแต่ก็ไม่สามารถต้านมันเอาไว้ได้และโดนการโจมตีเข้าเต็มๆนาโอมิวัยผู้ใหญ่เลยลุกขึ้นมาและรับการโจมตีแทนตัวเขาในวัยเด็กเขาบอกให้ลบตัวตนของเขาออกไปซะตอนนี้มีนาโอมิอยู่2คนถ้าลบคนใดคนหนึ่งไอ้เจ้านั่นก็จะหยุดลงเหมือนกันนาโอมิในวัยเด็กเลยใช้กูดดีไซน์ลบนาโอมิในวัยผู้ใหญ่จนหายไปและเจ้าหน้ากากนั่นก็หยุดตามที่คิดและสลายไปโลก Another World โดน reset จนหายไปแล้วนาโอมิในวัยเด็กได้กลับมายังโลกเดิมแต่ก็ไม่ใช่โลกเดิมเพราะนี่คือโลกใหม่ที่ไม่ใช่ข้อมูลอีกแล้วเป็นโลกที่เกิดมาได้จากการกระทำของนาโอมิในวัยเด็กส่วนจิตของนาโอมิในวัยผู้ใหญ่ก็กลับสู่ร่างของตัวเองจนลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งลูริที่ยืนดีใจอยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาว่าทำได้แล้วนะคะคุณคาตานากิ และเข้าไปกอดนาโอมิ route แรกจบเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปจะเป็นฉากจบของภาค Hello World IF ที่จบคนละแบบดีกว่า movie ที่ฉายลงไป มาดูกันว่า route นี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน โลกของอันทาร่าในปี 2027 ได้ถูก reset และเริ่มการซ่อมแซม เพราะว่าลูริหายไปทำให้ระบบทำงานอย่างผิดพลาด โลกนี้กำลังค่อยๆ พังทลายลง มิสสึวัยผู้ใหญ่ได้บอกความจริงให้กับมิสสึในวัยเด็กให้รับรู้ ว่าตนเองนั้นไม่ได้มาจากอนาคต ส่วนตัวมิสสึในตอนนี้เองก็เป็นโปรแกรมในอันทาร่า เธอขอโทษที่หลอกใช้ตัวเองในอดีตเป็นเครื่องมือสำหรับแก้ไขให้นาโอมิลืมตาตื่นขึ้นมา แต่มันก็มาสุดทางนี้ตลอด ไม่ว่าจะลองผิดลองถูกสักกี่ครั้ง เรื่องราวจะจบลงตรงนี้ มิตสึในวัยผู้ใหญ่ไม่เคยบอกความจริงให้กับตัวเองในวัยเด็กได้รับรู้ตั้งแต่เริ่ม ไม่เหมือนกับนาโอมิวัยผู้ใหญ่ที่บอกความจริงทั้งหมดให้กับนาโอมิในวัยเด็กฟัง ดังนั้นทางมิตสึในวัยผู้ใหญ่ก็เหมือนกับหลอกใช้ตัวเองในวัยเด็กเหมือนกัน ก็เลยขอโทษเรื่องทุกอย่าง แล้วจะเอาบทเรียนในบทสรุปครั้งนี้ไปใช้ในครั้งถัดไป และจะ reset โลกนี้ แต่ว่าทางรูริวัยผู้ใหญ่ก็ติดต่อเข้ามา และขอโทษระบายความรู้สึกในใจกับมิตสึในวัยเด็กอีกแรงหนึ่ง และบอกว่ายังพอมีทางที่เป็นไปได้อยู่ เราจะดำเนินแผนการตามช่วยรูริ ซึ่งมิตสึวัยผู้ใหญ่บอกว่ามันอันตรายเกินไป แต่รูริก็อยากจะลองเสี่ยงในความเป็นไปได้นั้น ซึ่งมิตสึในวัยเด็กก็จะเอาด้วย ด้วยเหตุนั้นทำให้ทั้ง 3 คนเริ่มแผนการช่วยเหลือรูริในโลก Another World ขึ้นมา มิตสึในวัยเด็กที่แปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์กับมิตสึในวัยผู้ใหญ่แปลงร่างเป็นจิ้งจอกตัวน้อยขึ้นมาเกาะไหล่ของมิตสึในวัยเด็ก และกระโจนขึ้นไปบนท้องฟ้าเต็มแรง โดยใช้แรงดีดตัวจากหลังคาและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อเข้าไปในออโรราสีแดง ส่วนลูริก็แปลงร่างเป็นอีกาสามขา และเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับถุงมือของนาโอมิเพื่อพานาโอมิไป Another World อีกทางหนึ่งเหมือนฉากจบที่แล้ว ทางนาโอมิในวัยเด็กได้ถึงก่อนมิตสึและเข้าไปช่วยลูริที่กำลังโดนเจ้าหน้ากากบีบคอ เขาใช้พลังของถุงมือจัดการเจ้าพวกนั้นจนกระเด็นติดผนัง และต่อยเข้าที่หน้าของนาโอมิในวัยผู้ใหญ่ จากนั้นก็พาตัวลูริหนีไป มิตสึที่เพิ่งเข้ามาถึง เขาก็เข้าไปปลอบใจนาโอมิวัยผู้ใหญ่ จนเขาสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้อีกครั้ง และพามิตสึขึ้นรถตามไปช่วยนาโอมิในวัยเด็กอีกแรงหนึ่ง ระหว่างทางมิตสึในวัยเด็กก็สารภาพว่าตัวเองหลงรักนาโอมิไปแล้ว ทางนาโอมิวัยผู้ใหญ่ก็ตอบประมาณว่า โทษทีนะ แต่ฉันน่ะรักแค่ลูริ มิตสึรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องอกหักเธอเตรียมใจเอาไว้แล้วล่ะ พวกปีศาจจิ้งจอกมีจำนวนมากเกินไป มิสึเลยออกไปสู้กับพวกนั้นเพื่อถ่วงเวลาให้กับนาโอมิไปรับตัวทั้งสองคนมาให้ได้ ด้วยพลังของสาวน้อยเวทมนต์เธอใช้พลังควบคุมเจ้าหน้ากากจิ้งจอกบางส่วน ให้มาเป็นลูกน้องของเธอ และสั่งให้พวกมันโจมตีใส่หน้ากากจิ้งจอกฝ่ายร้าย จนเกิดสงครามหน้ากากจิ้งจอกกลางเมือง พอนาโอมิวัยผู้ใหญ่รับตัวทั้งสองคนได้สำเร็จ ก็กำลังเตรียมการสร้างประตูขั้นบันไดสำหรับส่งรูริกลับโลกเดิม ทางมิตสึก็กลับมาพอดี ตอนนี้เธออยู่ในสภาพใส่หน้ากาก และไม่เปิดเผยตัวตนว่าตัวเองเป็นมิตสึตอนแรกนาโอมิกับโรริในวัยเด็กทั้งสองก็ระแวง แต่นาโอมิวัยผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอเป็นพวกเดียวกันกับเราทำให้ทั้งสองคนสบายใจ ระหว่างที่รอสร้างประตูทางลูริที่เห็นว่าคุณหน้ากากจิ้งจอกคนนี้หน้าเหมือนมิซึสึมากก็เลยระบายความในใจให้ฟังว่าเธอเองก็รู้สึกอิจฉามิซึสึเหมือนกันที่ทำตัวเป็นอิสระทำเรื่องที่อยากจะทำได้เป็นเรื่องปกติในขณะที่ตัวเองเรื่องปกติที่ไม่เคยทำพอจะทำก็ทำไม่ได้ก็เลยตัดใจไปซะแล้วตอนที่ชวนแต่งคอสเพย์ก็ดีใจเอามากๆเลยนะช่วงหลังมานี้โดนตีตัวออกห่างทำให้เธอรู้สึกเหงามากๆลูรินั้นต้องการให้เด็กคนนั้นกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ความในใจของมิซึสึก็คิดว่าฉันริษยาเธอนะยังอยากจะให้ฉันอยู่กับเธออีกงั้นหรอได้แต่คิดในใจแต่ก็ไม่ได้พูดมันออกมาน้ำตาไหลรินภายใต้หน้ากากอยู่อย่างนั้นลูริได้พูดต่อไปว่าถ้ากลับไปโลกนั้นได้แล้วฉันจะพูดกับเธอนะคะมิซึสึช่วยมาเป็นเพื่อนกับฉันด้วยเถอะค่ะมิซึสึได้แต่ตอบคำว่าค่ะเบาๆขณะที่ร้องไห้ลูริพูดจบก็ยิ้มให้และเดินไปหานาโอมิและผ่านประตูขั้นบันไดไปเหลือแค่นาโอมิในวัยเด็กที่ต้องผ่านเข้าไปในนั้นแล้วแต่ว่าก็ถูกเจ้าหน้ากากจิ้งจอกตัวใหญ่พุ่งเข้ามาโจมตีแต่นาโอมิในวัยเด็กก็จัดการเจ้านั่นไปได้ด้วยกูดดีไซน์แต่เจ้านั่นเป็นเพียงแค่หน่วยสอบแนมเท่านั้นตอนนี้เจ้าหน้ากากจิ้งจอกรู้แล้วว่าพวกนาโอมิอยู่ที่นี่เลยยกกำลังมาจัดการแต่ลูกน้องหน้ากากจิ้งจอกสีแดงของมิซึสึก็มารวมตัวกันและต่อสู้กับหน้ากากจิ้งจอกฝ่ายร้ายเหมือนกับว่าพวกมันเชื่อฟังมิซึสึเหมือนกับเจ้านายทั้งที่แค่แฮกให้พวกมันตีกันเองเฉยๆแต่ตอนนี้กลับเชื่อฟังซะงั้นแถมยังใช้ไม้คทาเวทมนต์เหมือนกับมิซึสึอีกด้วยส่วนทางนาโอมิทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกันนาโอมิวัยผู้ใหญ่ก็พูดขอโทษอย่างสำนึกผิดที่ทำลงไปแต่นาโอมิในวัยเด็กก็ยกโทษให้ขณะนั้นเองมิซึสึก็กลับมาพอดีก็เห็นทั้งสองคนจับมือกันขอบคุณนะคาตานากินาโอมิที่ช่วยลูริเอาไว้มีแค่เรื่องนี้ที่ยังไม่ได้บอกไปและก็ลาก่อนนะครับอาจารย์ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับในขณะที่นาโอมิกำลังจะเดินเข้าไปเขาก็หยุดลงและหันไปมองหามิซึสึ จะว่าไปแล้วหรือว่าคุณก็คือในขณะที่นาโอมิในวัยเด็กสงสัยในตัวคุณหน้ากากจิ้งจอกคนนั้นก็มีหน้ากากจิ้งจอกฝ่ายร้ายพุ่งเข้ามาโจมตีใส่นาโอมิแต่เขาก็หลบได้ทำให้การโจมตีนั้นไปโดนขั้นบันไดจนเศษหินกระเด็นไปหามิซึสึจนหน้ากากแตกใบหน้าเผยให้เห็นแต่เธอก็เอามือมาบังเอาไว้ในขณะที่นาโอมิจะเห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจนนั้นนาโอมิวัยผู้ใหญ่ก็เอาตัวมาบังเธอเอาไว้อาจารย์คนคนนั้นก็คือไปเร็วเข้านาโอมิแต่ว่าเมื่อกี้เธอบาดเจ็บนะรีบไปเถอะหน้าตอนนี้นายถูกหมายหัวต่อจากลูรินะเป็นเพราะโลกนี้มีคาตานากินาโอมิอยู่2คนหากเกิดอะไรขึ้นกับนายเธอจะต้องอยู่คนเดียวนะนาโอมิพูดขอบคุณหน้ากากจิ้งจอกคนนั้นและวิ่งเข้าไปในประตูขั้นบันไดได้สำเร็จทางมิซึสึก็ขอบคุณนาโอมิที่มาบังเอาไว้ให้ทางนาโอมิก็พูดแก้เขินว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องราวมันควรจะจบลงแล้วแต่ว่าเมื่อหน้ากากแตกออกเจ้าหน้ากากจิ้งจอกสีแดงที่ไม่มีเจ้านายแล้วก็ระบุว่ามิซึสึคือตัวตนที่ต้องถูกลบเป็นรายต่อไปเพราะมีมิซึสึ2คนในโลกนี้เธอกำลังจะถูกฆ่าแล้วแต่นาโอมิก็มาบังเธอเอาไว้เลยถูกแทงจนทะลุเลือดไหลออกมา เขายิ้มอย่างโล่งอกที่สามารถช่วยชีวิตมิซึสึได้ แต่ทว่าทุกอย่างบนโลกนี้ก็หยุดลง และสิ่งรอบข้างรอบตัวก็ระเบิดออกมาเหมือนภูเขาไฟที่กำลังปะทุ และได้ยินคำรายงานของมิซึสึในอนาคตกล่าวว่าลูริเจ้าหญิงของเราช่วยจัดการให้แล้ว ภาชนะกับเนื้อในของเขานั้นในตอนนี้ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์แล้ว แล้วอีกาสามขาก็บินออกมาจากแสงสว่าง และมาพูดกับนาโอมิว่า คุณไม่ใช่คนที่ทำอะไรได้หลายอย่างพร้อมกัน ต่อให้สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ตรงเบื้องหน้าก็ตาม แต่ก็ไม่อาจปล่อยคนที่ลำบากอยู่ตรงหน้าเอาไว้ได้ เรียงลำดับความสำคัญไม่เป็นเลยนะคะ แต่ด้วยนิสัยแบบนั้นเลยค่ะ ฉันถึงได้รักคุณที่สุด อย่าบอกนะว่า เสียงนั้นมันเธอก็คือ แล้วอีกาก็แปลงร่างเป็นลูริในโหมดชุดนักวิจัย เป็นเธอเองเหรอ ใช่เธอจริงๆหรือเปล่า ค่ะ เป็นฉันเองค่ะ ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วนะคะ ทั้งสองคนกอดกันอย่างคิดถึงและร้องไห้อย่างไม่ได้เจอกันมานาน ช่างยาวนานเหลือเกิน และทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในประตูมิติเพื่อกลับไปยังโลกเดิม เหลือทิ้งไว้แค่มิซึสึจากอดีต และมิซึสึจากอนาคตอยู่กันสองคน ทั้งสองคนได้ระบายความในใจกันว่า ตัวเธอก็รักนาโอมิเหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นพวกเราทั้งสองคนก็อกหักไม่ต่างกัน โลกได้ถูก reset กลับมาเหมือนเดิม และให้กำเนิดโลกใหม่ขึ้น ตอนนี้ได้เวลาจากลากันแล้ว มิซึสึทั้งสองคนได้ล่ำลากันและกลับโลกของตัวเอง ทางโลกอนาคต นาโอมิลืมตาตื่นขึ้นมา จากอาการสมองตายและกอดโลลิด้วยความคิดถึง ส่วนมิซึสึก็น้ำตาซึมถึงจะอกหัก แต่ก็ควรยินดีกับพวกเขา และเดินไปหาทั้งสองคนว่ามาเริ่มชีวิตวัยรุ่นที่เสียไปกันเถอะ ส่วนมิซึสึในอดีตตอนนี้ก็ได้กลับไปยังโลกเดิม แต่ไม่ใช่โลกข้อมูลอีกแล้ว ด้วยการกระทำของมิซึสึกับนาโอมิทำให้เกิดโลกใหม่ขึ้น ซึ่งทางคนจากอนาคตจะไม่สามารถเข้ามาได้อีกแล้ว เพราะเทคโนโลยีของปี 2047 ยังไม่ทันสมัยมากพอ มิซึสึที่กลับมายังโลกเดิมก็เห็นนาโอมิจูงมือลูริเดินกลางสวนสาธารณะ ช่างเป็นความรู้สึกเจ็บเหลือเกิน เป็นการอกหักครั้งแรกในโลกใบใหม่ มิซึสึเริ่มตัดใจและคิดจะเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่ในโลกใบนี้ และตะโกนไปหาทั้งสองคนว่า ขอให้มีความสุขนะ และเรื่องราวของ Hello World IF ก็จบ happy ลงตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Hello World ชอบฉากจบแบบไหนมากกว่าระหว่าง movie กับนิยาย IF ส่วนตัวผมชอบนิยาย IF มากกว่า เรื่องฉากสู้กับฉากจบมันให้อารมณ์อิน และอธิบายครบถ้วนกว่าอนิเมะเป็นอย่างมากสำหรับการสรุปผมเอาแค่ส่วนสำคัญเท่านั้นนะ อาจจะไม่ละเอียดมาก ถ้าอยากจะอ่านเต็มๆก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ กับนิยาย Hello World IF ราคา 300 บาทเท่านั้น ตัวอวยผมในเรื่องนี้ก็มีเพียงแค่อิจิเกียวลูริเท่านั้น เป็น the best waifu เลยล่ะ ถึงลูริจะเป็น waifu ของผมก็ตาม แต่ผมก็ชอบเรื่องราวของมิตสึมากกว่าฉบับ The Movie อยู่ดีนะ ก็แล้วแต่คนจะชอบกันแล้วกันนะว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากันสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม